สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Easy Life My Way ก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ สถานีรถไฟชุมทางถนนจิระค่ะเพื่อนๆ ก็อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะเพื่อนๆ อำเภอเมืองค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มีภารกิจนะคะ ต้องมารับน้าสาวค่ะ เดินทางมาจากอุบลราชธานีนะคะเพื่อนๆ ก็ถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ วันนี้สถานีรถไฟค่ะเพื่อนๆ ชุมทางถนนจิระ จังหวัดนครราชสีมา ที่นี่เขาก็มีให้ชาร์จแบตโทรศัพท์ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ชาร์จฟรีเลยค่ะ มีบริการนะคะ ที่ในอาคารนะคะเพื่อนๆ เขามีให้ ห้องน้ำก็มีบริการค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในสถานีนะคะเพื่อนๆ เขาก็มีรถวีลแชร์ไว้บริการด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ดูไปรอบๆนะคะ ก็ถ่ายไปรอบๆ เอาภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ
จากต้นทางอุบลราชธานี ปลายทางนครราชสีมานะครับ จะจอดเทียบเป็นชานชาลาที่ 3 โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
รถไฟมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ขบวนนี้ก็จะไม่ใช่ขบวนที่น้ามานะคะ แต่เป็นขบวนมาจากอุบลราชธานีเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ แต่มาอยู่สุดสายปลายทางที่นครราชสีมาค่ะ
จิระ ขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่ 3 นะครับ เป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 428 รับส่งผู้โดยสารต้นทางอุบลราชธานี ปลายทางสถานีนครราชสีมา ก่อนที่ผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถเที่ยวนี้โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน นำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วน
การโดยสารด้วยรถไฟนี้ก็สะดวกนะคะเพื่อนๆ
ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการ
ตรงเวลามากเลยค่ะ
และบอกเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสต่อไปการรถไฟจะได้รับใช้บริการอีกขอบคุณครับ
นี่นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสารนะคะ นี่ก็ รถไฟจอดแป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆผู้โดยสารลงแล้วก็ไปที่สถานีต่อไปนะคะ สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีหัวรถไฟค่ะ สุดสายปลายทางของขบวนนี้ค่ะเพื่อนๆ นครราชสีมาค่ะ
อยุธยาบางพลีดอนเมืองปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ นำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอใช้การโดยสารที่ชานชาลาที่3ครับ อีกสักครู่นะครับขบวนรถเร็วหมายเลขขบวนที่136ต้นชานชาลา3ครับ อยู่ที่ขอบชานชาลารางที่3จะเดินเข้าผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถเข้าเทียบชานชาลารางที่3ในขณะนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
นี่นะคะน้าสาวก็มาขบวนนี้ค่ะเพื่อนๆ ตรงเวลามากเลยค่ะ กำหนดมาถึงเที่ยง 16 นาทีก็เที่ยง 16 นาทีค่ะเพื่อนๆ ขบวนนี้ก็จะไปกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ สุดสายปลายทาง สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ มาจากอุบลราชธานีค่ะเพื่อนๆ น้าสาวก็มาขบวนนี้นะคะ ก็ต้องมองหาก่อน
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระ
ก็มองไปทางซ้ายมองไปทางขวานะคะยังไม่เจอ
ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลารางที่3 นั้นจะเป็นขบวนรถเร็ว
นี่นะคะเพื่อนๆเจอแล้วค่ะ เจอน้าสาวแล้วค่ะ ต้องลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีค่ะ